สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุผู้สุคนครับผม เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ คลิปนี้เฮาสิมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ที่มีเอ่อเพิ่นรถเพิ่นอุอ่าประสบอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันนะเฮาก็เป็นกำลังใจ ในฐานะที่เฮาเคย เคยเฮ็ดคลิปน้องทำอ่าติดตามน้องมาตั้งแต่สมัยเมื่อปีที่แล้วนู้นนะครับเนาะ ความเป็นห่วงเป็นใยเฮาก็ยังมีต่อกันตลอดเวลาแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอ่าคลิปน้องอ่าตลอดมานะครับเนาะ เพราะว่าในใจเฮาตอนนี้มันมาถึงของบักหล้าน้อยมานะชัยเฮาก็เฮ็ดคลิปน้องมานะชัยนะภูผาสิติดตามคนใดคนหนึ่งบ่ติดตามแบบเอ่อสองสามคน หัวข่าวการเล่าข่าวก็เป็นของ แต่ว่ากรณีนี้ก็คือเป็นอ่ารถเพิ่นประสบอุบัติเหตุ ก็เลยมามาให้กำลังใจกัน มาให้กำลังใจน้องในฐานะที่เราเคยติดตามน้องมารถเฉี่ยวชนกันนะครับรถเฉี่ยวชนกันเฮาบ่ไปชนเขา เขาก็มาชนเราพี่น้องเฮาบ่ไปชนเขา เขาก็มาชนเราฉะนั้นอิหยังก็ช่างอุบัติเหตุมันสิเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเพราะในรถนั้นก็มีหลายคนนะหลายชีวิตบ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเอ่อแม่น้อยพ่อเอแล้วก็แล้วก็พี่แองจี้แล้วก็คนดูแลน้อง <coughs> ก็เป็นหยังที่ให้กำลังใจกันแหละพี่น้องบ่ได้เว้าอิหยังหลายให้กำลังใจกันอย่างเดียวสงสารเพิ่นเพิ่นน่ะมีเงินทองมากมายมหาศาลอยู่แล้วเพราะตอนนั้นน้องก็บ่มีหยังมีแค่เอ่อเสื่อผืนหมอนใบนอนใต้คอกงัวอิหยังประมาณเป็นหยังที่สุดยอดอยู่หนึ่งในสิบล้านหนึ่งในยี่สิบล้านพู้นล่ะไป ที่เด่นดังขึ้นมาแบบโอ้โฮยอมรับยอมรับนะครับพ่อแม่คนติดตามเพิ่นหลายแรงหลายเป็น สามสี่แสนพู้นล่ะแต่ว่าน้องมานะเราก็มีแค่สามสี่หมื่นห้าหมื่นประมาณนี้ถึงห้าหมื่นบ่ใน YouTube นะครับเนาะถึงบ่ถึงก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นก็เป็นหมู่กันอยู่แล้วนะครับเพิ่นเป็นหมู่กันอยู่แล้วไม่ผิดไม่ผิดที่เรานำเสนอเราเล่าในทางที่สร้างสรรค์นะครับ ไม่น่าจะผิดและคิดว่าไม่ผิด นำเสนอทางที่สร้างสรรค์บ่ได้เอาคลิปของน้องมาเฮ็ดในทางที่ลบบ่ได้เอาคลิปของน้องมาน่ะมาเฮ็ดในทางที่บวกจนเกินไปจนโอเวอร์จั่งซี้บ่แม่นพอดีพองามความจริงให้มันเป็นความจริงจั่งซี้นี่แหละครับก็คือนิสัยของภูผานะครับไม่ให้ร้ายใครไม่ว่าใครยกเว้นใครอย่ามาให้ร้ายเรากำลังใจพ่อเอกพ่อเอกขับรถเก่งอยู่แล้วนะครับเนาะพ่อเอกขับรถเก่งแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปเคยไปเฉี่ยวไปชนผู้ใดแต่ว่าเขาก็มาชนเขาก็มาชนนะครับเออคู่กรณีก็น่าสิคุยกันได้นะครับแต่ว่ามันก็ก็ยังถือว่าภายนอกรถอ่าคนในรถก็บ่มีอิหยังได้เจ็บไข้อิหยังมากมายเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันอย่างน้อยเราก็เคยอ่าโอ๊ยสะออนเพิ่นเคยสะออนเพิ่นเคยติดตามเพิ่นหวังว่าพ่อๆแม่ๆสิเข้าใจในบริบทของภูผานะครับเป็นข่าวที่เราต้องให้กำลังใจกันเหมือนที่เราให้กำลังใจคนอีสานในเขตแดนติดต่อในเขตติดต่อชายแดนให้กำลังใจทหารแบบนะครับเนาะก็ดูแลก็เบิ่งแยงกันไปให้กำลังใจกันไปบ่ได้มีเอ่ออิหยังที่สิมาเป็นอคติต่อกันนี่แหละครับช่วงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้พระเอกใหม่ออฟสุรศักดิ์เรียบร้อยนะครับเนาะภูผานี่ภาวนาให้เป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นบักหลาน้อยภาวนาให้บักหลาน้อยได้เป็นพระเอกเพราะว่าสิไปจุดใดแสดงหม้องใดก็เป็นพระเอกตลอดกาลนะครับให้น้องได้ดังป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 ังตลอดไปนะครับส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นดังอยู่แล้วนะครับเนาะเพิ่นดังอยู่แล้วเพิ่นมีมีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับเนาะผู้ติดตามเพิ่นหลายก็บ่เป็นหยังเราก็คุยข่าวแค่ให้กำลังใจเรื่องรถเพิ่นประสบอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนกันก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ครั้งหนึ่งในชีวิตของพ่อเอกของแม่หน่อยของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบ่มีหยังที่สิมาเอ่อเปลี่ยนแปลงความดังของเพิ่นได้ครับ มานะชัยลำเพลินโชว์มื้อนี้อย่าลืมเด้อครับมื้อนี้ทุ่มหนึ่ง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปเล่าข่าวมานะชัยต่อนะครับเนาะน้องรับเชิญอยู่อำเภอภูพานตำบลสร้างค้ออำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับเนาะอ่ารับเชิญเนื่องในงานอ่าชิมหมากเม่ากินข้าวกับแกงหวายชิมหมากเม่ากินข้าวกับแกงหวายแกงหวายนี่มันสิเป็นออกแกงส้มบ่คือจั่งใดนะมันสิออกเป็นแกงส้มบ่แกงหวายบ่แน่ใจเคยได้กินบ่ภูผาเคยได้กินบ่นะครับเนาะครับผมจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเนาะฝากมานะชัยไว้ในอ้อมอกอ้อมแขนอ้อมใจของพ่อๆแม่ๆตลอดไปมานะชัยอยู่ในอ้อมอกอ้อมแขนของอ้อมใจของภูผาอยู่แล้วเพราะว่าภูผาเป็นกำลังใจให้เพิ่นตลอดถึงสิบ่ได้พ้อกันแต่ว่าก็ยังสู้พ่อฮักแม่ฮักที่ติดตามบ่ได้พ่อฮักแม่ฮักติดตามตลอดเวลาสุดยอดมากบ่ว่าสิเป็นแม่ใดแม่ใดแม่ตุ๊กแม่ตีแม่ยายนางเนี่ยผู้ใดอีกหลายคนนะครับเนาะที่คอยติดตามที่คอยเป็นห่วงเป็นใยนะครับเป็นแอดมินให้น้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้น้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเป็นทุกอย่างให้น้องอีหลีครับสำหรับ เอฟ ซี กลุ่มนี้นะครับเนาะภูผานี่นับถือเลยนับถืออีหลีเลยครับยอมใจเพิ่นบ่ว่าสิไปหม้องใดเห็นตลอดเวลานี่แหละครับสาวน้อยลำเพลินโชว์มานะชัยเพชรบ้านแพงจะต้องดังกึกก้องถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมว่าเพิ่นสิออกอัลบั้มอยู่เพราะว่าเสียงเพิ่นนี่ให้ไปทางปอยฝ้ายมาลัยพรเนี่ยให้ไปทางพุ่นเด้ทางปอยฝ้ายน่ะให้เสียงเพิ่นโอ้แน่นอนมากงวดที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมารับเชิญออกไปนะครับโอ้โหแต่ละเพลงแต่ละเพลงนี่สะเด็ดสะเดวมากสำหรับมานะชัยเฮาบ่ต้องห่วงครับการันตีเรื่องเสียงครับเรื่องความสามารถบ่ต้องห่วงเด็ดขาดแน่นอนมานะชัยจั่งใดก็สู้กันต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากพ่อๆแม่ๆกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ภูผาแหน่เด้อครับผมนึกว่าสงสารครับผมสวัสดีครับ